สวัสดีค่ะ ก็จะเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ ในช่องหมอกานต์ ยิบซีทาโร่นะคะ วันนี้จะเป็นการทำนายดวงรายวัน ประจำวันที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คำทำนายนี้นะคะ เป็นการทำนายโดยส่วนรวม ไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ดูไว้เพื่อเป็นไกด์ไลน์ หมอกานต์รับดูดวงส่วนตัวด้วยนะคะ ใครอยากดูดวงส่วนตัว ทักแชททักไลน์ มีค่าครูนะคะตอนนี้เริ่มนะคะ จากคนเกิดวันอาทิตย์ค่ะ สี่เหรียญนะคะ รู้จักคุณค่าของการเงินนะคะ บางคนเขาเรียกว่าทั้งเหยียบทั้งกอดนะคะ อยากจะประหยัดอยากจะมัธยัสถ์นะคะ ช่วงนี้นะคะ ในด้านของการเงินนะคะ อ่า ค่อนข้าง ค่อนข้างจะตึงมือได้ด้วยเหมือนกันนะคะ สำหรับใครหลายๆคนนะคะเจ้าชายไม้เท้านะคะ การงานขยันกระตือรือร้น หรือว่ามีโอกาสเริ่มงานใหม่นะคะ รวมทั้งน้องๆหนูๆนะคะ เกี่ยวข้องกับด้านของการเรียนการศึกษานะคะ การสอบการแข่งขันก็จะได้รับข่าวดีนะคะ ราชินีถ้วยนะคะ นะจะทำอะไรในช่วงนี้คนวันอาทิตย์ละเอียดแล้วก็รอบคอบมากขึ้นนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความรักให้ความเมตตาอาหารการกินนะคะ อุดมสมบูรณ์ คิงเหรียญนะคะ จะได้รับโชครับเงินก้อนใหญ่นะคะนะใครที่รอคอยการเงินอยู่นะคะเขาเรียกว่าบางคนนะคะจะเอ่อเกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์ ซื้อขายแลกเปลี่ยนกู้แบงก์กู้ธนาคารนะคะ ก็จะได้รับข่าวดีนะคะ การค้าการขายในช่วงนี้นะคะ อาจจะมีงานใหญ่เข้ามาด้วยนะคะ ในเรื่องของความรักนะคะ มีโอกาสมีบุตรหลานบริวารนะคะ คนที่มีคู่ครองอยู่แล้วนะคะ คนโสดมีโอกาสพบคนถูกอกถูกใจนะคะ โชคลาภนะคะ มีโอกาสมีโชคมีลาภนะคะเลขมงคลจากไพ่ยิปซีมีเลขสี่ศูนย์ศูนย์ศูนย์นะคะ สี่ศูนย์ศูนย์ศูนย์นะคะ ต่อไปนะคะ คนวันจันทร์คนวันจันทร์นะคะ เทมเพรนนะคะ ชีพจรลงเท้านะคะ ณ ช่วงนี้นะคะ เขาเรียกว่ามีดวงเดินทางนะคะ ขึ้นเหนือล่องใต้นะคะ มีโอกาสเดินทางไปในสถานที่เก่าๆเดิมๆที่เราได้เคยไปมาแล้วนะคะ อาจจะต้องกลับไปอีกครั้งหนึ่งนะคะ บางคนกลับถิ่นฐานบ้านเกิดนะคะ นะ ไปเจอ ญาติพี่น้องนะคะ ไปเจอคน เขาเรียกว่าคนในครอบครัว หรือว่านัดเจอนัดเจอเพื่อนสมัยเรียน เกี่ยวข้องกับเพื่อนเก่าๆนะคะ สถานที่เก่าๆนะคะ ถ้าในเรื่องของการงานนะคะ จะมีลูกค้าเก่าๆ ลูกค้าประจำนะคะ จะแวะเวียนกลับมาตลอดนะคะ นะงานทางด้านออนไลน์นะคะ โลกโซเชียล ค่อนข้างจะเด่นนะคะ คิงดาบนะคะ ความเข้มแข็งความมุ่งมั่นนะคะ มีบางสิ่งบางอย่างต้องตัดสินใจ ช่วงนี้นะคะ คนวันจันทร์รับผิดชอบ เกี่ยวกับสิ่งต่างๆนะคะ ก็เรียกว่าทำได้ดีนะคะ นะบางคนมีโอกาสเดินทางไปในหน่วยงานราชการด้วยนะคะหนึ่งดาบนะคะ มีบางสิ่งบางอย่างต้องลงมือทำนะคะ การตัดสินใจนะคะนะจะจะทำอะไร จะสำเร็จได้นะคะเขาเรียกว่าต้อง ลงมือทำนะคะ ถึงจะประสบผลสำเร็จนะคะหนึ่งดาบคิงดาบนะคะ คนวันจันทร์นะคะเขาเรียกว่ามุ่งมั่นเข้มแข็งนะคะ อดทนนะคะ บางคนมีดวงเดินทางถึงได้ได้ถึงต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศนะคะนะวีซ่านะคะ ก็จะได้รับข่าวดีนะคะ ความรักนะคะ ใครที่โกรธกันเคืองกันมาก่อนหน้านี้นะคะ มีโอกาสได้กลับมาพูดมาคุยนะคะ มา ยูเทิร์น return กันใหม่นะคะ หาเวลานี้จังหวะจังหวะนี้นะคะ ขอโทษกันนะคะ แต่สำหรับใครหลายๆคนเขาเรียกว่าอีโก้นะคะนะคิงดาบหนึ่งดาบค่อนข้างจะแข็งหรือว่า ต้องให้คนรักงอก่อนนะคะ เราง้อเราเขาเรียกว่าต้องช่วงนี้ต้องต้องอ่อนลงนะคะ มีโอกาสได้กลับมาพูด กันใหม่นะคะ ได้เจอได้เจอกันใหม่นะคะ ส่วนทางด้านของคนที่เป็นโสดนะคะ มีโอกาสพบรักทางโลกออนไลน์นะคะ โลกโซเชียลนะคะ บางคนเป็นคนที่อายุน้อยกว่า หรือว่าอายุห่างกันหลายๆปีนะคะ ได้ด้วยนะคะ โชคลาภนะคะ ใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะ เลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะ มีเลข สี่หกศูนย์หนึ่ง นะคะ สี่หกศูนย์หนึ่ง นะคะ ต่อไปคนวันอังคาร สามถ้วยนะคะ เกี่ยวข้องกับความรักความผูกพันนะคะ บางคนมักจะเกี่ยวข้องกับงานเลี้ยงนะคะ อาจจะได้รับคำเชิญนะคะ ร่วมงานเลี้ยงงานฉลองงานสังสรรค์งานนะคะ งานเฮฮาปาร์ตี้นะคะ ก็ได้ด้วยนะคะ สองไม้เท้าจะทำอะไรในช่วงนี้ต้องมีคู่หูต้องมีที่ปรึกษาต้องมี buddy นะคะ หลายๆคนเขาเรียกว่ามองการไกลมองไปถึงอนาคตนะคะ มองไปถึงวันข้างหน้านะคะ สี่ถ้วยนะคะ สิ่งบางสิ่งบางอย่างเราอาจจะต้องเผื่อใจบ้างนะคะ สี่ถ้วยเรียกว่าความไม่ได้ดั่งอกไม่ได้ดั่งใจนะคะ อย่าไปเร่งกับเวลานะคะ อย่าไปฟิกกับเวลามากจนเกินไปนะคะ ต้องเผื่อเวลาบ้างเผื่อใจบ้างนะคะ ในสิ่งที่เราวางแผนไว้นะคะ เจ็ดเหรียญนะคะ ด้านของการเงินช่วงนี้นะคะเขาเรียกว่าทำบัญชีแทบทุกวันนะคะนะทำบัญชีรายรับรายจ่ายการคำนวณการเงินนะคะ นะก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะ เรียกว่าละเอียดแล้วก็รอบคอบ ใครที่ทำเกี่ยวข้องกับงานทางด้านประเภทบัญชี หรือว่าเกี่ยวข้องกับตัวเลขนะคะ คุณเป็นคนค่อนข้างละเอียดนะคะ ออกเรียกว่าทำออกมาได้ดีนะคะ ส่วนทางด้านของ ความรักนะคะของคนที่มีคู่ครองนะคะนะก็เป็นความรักที่ช่วยเหลือกันแล้วก็ต้องประคับประคองกันไปนะคะคนโสดมีโอกาสพบรักนะคะทางโลกออนไลน์โลกโซเชียล นะคะแต่สำหรับใครบางคนนะคะเขาเรียกว่ามีคนเข้ามาก็ไม่ค่อยจะถูกอกถูกใจนะคะ ได้ด้วยนะคะเขาเรียกว่าหรือว่าบางคนเขาเรียกว่าช่างเลือกได้นะคะสีถ้วยนะคะนะไม่ได้ดั่งอกไม่ได้ดั่งใจไม่ถูกอกไม่ถูกใจนะคะส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะใครที่ชอบการเสี่ยงดวงเลขมงคลจากไพ่ยิปซีมีเลขสาม สอง สี่ เจ็ดนะคะสาม สอง สี่ เจ็ดนะคะ ต่อไปคนวันพุธ คนวันพุธนะคะสิบไม้เท้านะคะ ช่วงนี้การงานนะคะภาระนะคะสิ่งต่างๆนะคะ งานเยอะนะคะหรือหรือว่าเขาเรียกว่างานหนักนะคะงานมากนะคะโดยเฉพาะงานทางด้านประเภทโรงงานใหญ่ๆหรือว่างานโกดังพวกนี้นะคะนะค่อนข้างจะ แบกนะคะภาระหรือว่ามีโอกาสยกของหนักหนักได้ด้วยนะคะ The Magician สติปัญญาไหวพริบความละเอียดความรอบคอบนะคะถ้าในเรื่องของ การงานนะคะคนวันพุธแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้ดีนะคะนะเป็นคนเขาเรียกว่า present ตัวเองได้ดีนะคะช่างพูดช่างคุยช่างเจรจาช่างสื่อสารหรือว่าใครบางคนกำลังคิดอยากเริ่มงานใหม่นะคะหรือต่อยอดธุรกิจได้ด้วยนะคะสติปัญญาดีนะคะงานทางด้านประเภทออนไลน์นะคะขอให้เน้นไลฟ์สดหน่อยนะคะคนวันพุธช่วงนี้เขาเรียกว่า ช่างพูดนะคะช่างเจรจานะคะนะก็เป็นสิ่งที่เขาเรียกว่า งานทางด้านโลกออนไลน์นะคะจะเป็นไปในทิศทางที่ดีหรือบางคนอยากจะผันตัวมาเป็นหมอดูนะคะก็ได้ด้วยนะคะ sixth sense ลางสังหรณ์ในช่วงนี้คนวันพุธค่อนข้างจะแม่นยำนะคะ สามเหรียญนะคะจะพูดจะคุยจะติดต่อจะเจรจาอะไรกับใครช่วงนี้คำพูดมีเสน่ห์นะคะนะเขาเรียกว่าลูกค้าไม่ขาดลูกค้าประจำลูกค้าเก่าๆลูกค้าใหม่ๆแวะเวียนกลับมาตลอดการเงินไม่ขาดนะคะ นะการเงินเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะคะเงินเก่าหมดเงินใหม่มาเงินเก่าหมดเงินใหม่มานะคะ การค้าการขายนะคะก็ยังแจมตลาดได้ดีนะคะเก้าไม้เท้านะคะ รักและก็หวงแหนเกี่ยวกับด้านของการงานที่ทำอยู่นะคะ ส่วนทางด้านของความรักนะคะนะก็ยังเป็นความรักที่ต้องประคับประคองกันไปนะคะโชคลาภนะคะมีโอกาสมีโชคมีลาภจากหมายเลขโทรศัพท์นะคะจะให้โชคส่วนเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะมีเลขศูนย์ หนึ่ง สาม เก้านะคะศูนย์ หนึ่ง สาม เก้านะคะ ต่อไปนะคะคนวันพฤหัส คนวันพฤหัสนะคะสามดาบ คนวันพฤหัสในช่วงนี้นะคะ ระวังคำพูดนะคะ นะความพูดของเรานะคะ อาจจะไปทิ่มแทงความรู้สึกอีกฝั่งหนึ่งก็ได้ด้วยนะคะนะใครหลายๆคนนะคะ มีความทุกข์ใจมีความเขาเรียกว่ากังวลใจบางสิ่งบางอย่างนะคะนะทุกข์ใจทรมานใจนะคะสามดาบขึ้นมาเป็น center เลยนะคะนะเครียดเรื่องการเงินการเงินอยู่หรือเปล่านะคะ ใครหลายๆคนนะคะที่กังวลเรื่องการเงินนะคะ คุณก็จะได้รับข่าวดีนะคะเขาเรียกว่ามีโอกาสได้รับ เป็นเงินก้อนใหญ่ได้ด้วย บางคนมีโอกาสจะได้จากผู้หญิงผิวขาวนะคะ จะนำความสำเร็จมาให้ หรือบางคนเกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์ซื้อขายแลกเปลี่ยนนะคะ กู้แบงก์กู้ธนาคารก็จะได้รับข่าวดีนะคะนะใครรอคอยเงินอยู่นะคะ จะได้รับข่าวดีนะคะ ความสำเร็จ Tower นะคะ ช่วงนี้นะคะ คนวันพฤหัสนะคะ ระวังจะเกี่ยวข้องกับโรงพยาบาลนะคะ หรือหมอนัดหรือเปล่านะคะนะอยู่ในช่วงของหมอนัดตรวจเช็คสุขภาพนะคะ นะก็หรือบางคนก็เกี่ยวข้องกับ มีโอกาสไปเยี่ยมคนเจ็บคนป่วยคนไม่สบาย หรือบางคนมีโอกาสเดินทางไปร่วมงานศพงานอวมงคลนะคะได้ด้วยนะคะนะการเงินในช่วงนี้นะคะ มีโอกาสใช้จ่ายเงินเยอะนะคะ บางคนได้เงินมาก็มีเหตุต้องให้ใช้ออกเหมือนกันนะคะ บางคนโน่นพังนี่พังโน่นเสียนี่เสียซ่อมแซมปรับปรุง หรือว่าเกี่ยวข้องกับสุขภาพนะคะได้ด้วยนะคะ แปดดาบนะคะ กังวลใจในสิ่งที่ยังมาไม่ถึงนะคะ กังวลใจบางสิ่งบางอย่างเขาเรียกว่าคิดวกไปวนมานะคะนะตกอยู่ในภวังค์นะคะได้ด้วยนะคะ นะในช่วงนี้นะคะ สุขภาพต้องดูแลนะคะ ต้อง ใครที่ใช้รถใช้ถนนก็ต้องระวังนะคะ อุบัติเหตุเล็กใหญ่เราต้องไม่ประมาทนะคะนะช่วงนี้นะคะ ความรู้สึกสิ่งต่างๆนะคะ ต้องระวังเขาเรียกว่าแปดดาบสามดาบนะคะ รวมทั้ง power ต้องระวังความรู้สึกต้องระวังคำพูดนะคะ มีโอกาสมีปัญหา มีโอกาสมีปากเสียงนะคะ กับคนรอบข้างได้ด้วยนะคะ ในเรื่องของการงานนะคะ ใครที่ทำงานทางด้านประเภทแพทย์หมอพยาบาลทุบขุดเจาะ ก่อสร้างนะคะ มูลนิธิปอเต็กตึงนะคะ เขาเรียกว่างานเยอะงานมากนะคะ คนขายประกันนะคะ พวกนี้นะคะ งานเยอะ หรือว่างานก่อสร้างก็อาจจะได้งานโครงการใหญ่ๆนะคะ ได้ด้วยนะ แต่ถ้าใครที่ไม่ได้ทำงานทางด้านนี้ก็ต้องระวัง เขาเรียกว่าการเงินที่รายจ่ายค่อนข้างเยอะ หรือว่า อ่า เกี่ยวข้องกับ โรงพยาบาลนะคะ ตัวเองเจ็บป่วยอยู่หรือเปล่า หรือว่าหมอนัดหรือเปล่า หรือเยี่ยมคนป่วยนะคะ ไปงานศพอะไรพวกนี้นะคะ ส่วนทางด้านของ ความรักนะคะ ความรักในช่วงนี้ก็ต้องระวังคำพูดเหมือนกันนะคะ นะ มีโอกาสมีปัญหา มีโอกาสมีปากเสียงนะคะ ได้ด้วยนะคะ ส่วนทางด้านของคนโสดนะคะ คนโสดช่วงนี้ใครบางคนเพิ่งจะอกหักมาหมาดๆเลยนะคะ นะ เขาเรียกว่าอยู่ในช่วงของพักอกพักใจนะคะ นะ จะโฟกัสเรื่องการ งานนะคะและก็การเงินซะมากกว่านะคะส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะอายุของคนเสียชีวิตนะคะจะให้โชคส่วนเลขมงคลจากไพ่ยิปซีมีเลขสามเก้าหก แปดนะคะสามเก้าหกแปดนะคะ คนวันศุกร์ คนวันศุกร์นะคะราชินีเหรียญคนวันศุกร์นะคะจะได้รับข่าวดีนะคะเกี่ยวกับด้านของการเงินนะคะ บางคนเป็นเงินก้อนนะคะหรือว่าการค้าการขายนะคะเขาเรียกว่าจะมีเม็ดเงินเข้ามานะคะผู้หญิงผิวขาวนะคะจะนำความสำเร็จมาให้หรือบางคนเกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์ซื้อขายแลกเปลี่ยนนะคะกู้แบงก์กู้ธนาคารก็จะได้รับข่าวดีนะคะ ห้าไม้เท้าการงานนะคะ มีการแข่งขันกันค่อนข้างจะสูงนะคะงานที่ทำประเภทเดียวกันกับเรานะคะหรือนะคะวันนี้ใครที่ทำงานประเภทรวมทีมรวมกลุ่มนะคะเราก็ต้องระวังเพื่อนร่วมงานหรือว่ากับลูกค้าหรือว่ากับคนใกล้ตัวเราก็ต้องระวังนะคะเพราะเราไม่รู้ว่าเราจะไปมีปากเสียงกับใครนะคะนะห้าไม้เท้านะคะเอ่อเขาเรียกว่าคนตีกันนะคะนะคำพูดที่สวนทางกันไม่ลงรอยกันเถียงกันไปเถียงกันมาได้นะคะ เราก็ต้องเรียกว่าจะต้องใจเย็นๆนะคะสี่ ถ้วยนะคะเซ็งๆเบื่อเบื่อเหนื่อยเหนื่อยกับเพื่อนร่วมงานเซ็งๆเบื่อเบื่อเหนื่อยเหนื่อยกับงานการงานวันนี้อาจจะทำให้เรียกว่าไม่ได้ดั่งอกไม่ได้ดั่งใจหรือว่า ทำให้กิจการงานล่าช้าหรือบางสิ่งบางอย่างนะคะทำให้เรารู้สึกเซ็งๆได้ด้วยเหมือนกันนะคะนะสีถ้วยขึ้นมาต้องเผื่อใจบ้างนะคะในสิ่งที่เราคาดหวังเขาเรียกว่าไม่ได้ดั่งอกไม่ได้ดั่งใจนะคะหกถ้วยนะคะเกี่ยวข้องกับเพื่อนเก่าๆมิตรเก่าๆเกี่ยวข้องกับสถานที่เก่าๆเดิมๆอาจจะต้องกลับไปอีกครั้งหนึ่งนะคะได้ด้วยนะคะถ้าในเรื่องของความรักนะคะใครที่โกรธกันเคืองกันมาก่อนหน้านี้นะคะ ก็มีโอกาสได้กลับมาพูดมาคุยมา ยูเทิร์น return กันใหม่นะคะ คนโสดนะคะคนโสดช่วงนี้นะคะมีโอกาสที่จะ มีคนเข้ามานะคะแต่สำหรับใคร หลายหลายคนหรือว่าใครบางคนเขาเรียกว่า อ่า เซ็งๆนะคะอาจจะอยู่ในช่วงของ พักอกพักใจนะคะหรือว่าไม่ค่อยจะถูกอกถูกใจใครก็ได้ด้วยนะคะ ส่วนทางด้านของสุขภาพนะคะระวังเกี่ยวข้องกับกระเพาะอาหารกรดไหลย้อนนะคะรวมทั้งปวดไหล่ปวดบ่าปวดแข้งปวดขานะคะโชคลาภนะคะใครที่ชอบการเสี่ยงดวงเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะมีเลขศูนย์ ห้า สี่ หกนะคะศูนย์ ห้า สี่ หกนะคะ คนวันเสาร์ คนวันเสาร์นะคะหนึ่งถ้วยนะคะ อาหารการกินอุดมสมบูรณ์ช่วงนี้คนวันเสาร์กินเยอะทานเยอะนะคะ อาหารต้องเต็มโต๊ะนะคะ หรือว่าเขาเรียกว่ากักตุนเต็มตู้เย็นนะคะ นะมีคนหยิบยื่นโอกาสดีๆนะคะ เข้ามาให้นะคะนะใครรอคอยสิ่งใดอยู่เขาเรียกว่าจะได้รับข่าวดีนะคะ เดอะสตาร์นะคะ ความสุขนะคะนะความสุขความสมหวังช่วงนี้คนวันเสาร์มักจะเกี่ยวข้องกับสถานที่พักผ่อนนะคะ ในสถานที่ที่เย็นๆนะคะ ในสถานที่ที่เป็นธรรมชาติ หรือบางคนอยู่ในห้องแอร์ได้เป็นวันๆเลยนะคะนะเดอะสตาร์เขาเรียกว่าชอบในที่เย็นนะคะ ชอบในที่สงบสงบนะคะ บางคนกินแล้วก็นอนได้เลยนะคะ ช่วงนี้นะคะ นะในสิ่งที่เราคาดหวังไว้นะคะ เขาเรียกว่าจะได้รับข่าวดีนะคะ แปดถ้วยเดิน นอนดึกด้วยนะคะ ตื่นเช้านอนดึก หรือว่าบางคนเกี่ยวข้องกับการงานเข้ากะดึกหรือเปล่านะคะ บางคนดูหนังดูละครจนดึกดึกดื่นดื่นได้ด้วยนะคะ ระวังไมเกรนความดันวิงเวียนศีรษะนะคะ มึนๆงงๆพวกนี้นะคะ นะใครที่พักผ่อนน้อยๆนะคะ ต้องพักผ่อนเยอะๆนะคะ เก้าดาบนะคะ เก้าดาบ แปดถ้วยนะคะ เขาเรียกว่ากังวลใจบางสิ่งบางอย่าง กังวลใจในสิ่งที่ยังมาไม่ถึงนะคะ นะปวดหัวไมเกรนความดันเจ็บคอนะคะ ต้องดูแลสุขภาพนะคะ มีโอกาสที่จะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับ เยี่ยมคนเจ็บคนป่วย คนไม่สบายเกี่ยวข้องกับโรงพยาบาล หรือว่า คุณผู้หญิงอาจจะเกี่ยวข้องกับการทำศัลยกรรมนะคะ โดนมีดหมอนะคะ ก็เรียกว่าเกี่ยวข้องกับโรงพยาบาลได้นะคะ โดนมีดหมอ โดน เขาเรียกว่าเสริมเติมแต่งนะคะ ปรับเปลี่ยนโฉมหน้านะคะ ได้ด้วยนะคะ หรือบางคนก็ซ่อมแซมปรับปรุงนะคะ ร้านค้านะคะ ทำให้มันดูดีขึ้นนะคะ หรือว่าซ่อมแซมบ้านนะคะ โน่นพังนี่พัง โน่นเสียนี่เสียได้ด้วยนะคะ นะการเงินมักจะหมดไปกับส่วนตรงนี้ด้วยนะคะ ส่วนทางด้านของความรักนะคะ ของคนมีคู่นะคะ ใครบางคู่อาจจะด้วยหน้าที่ของการงาน อยู่กันคนละที่ หรืออยู่บ้านเดียวกัน ทำงานสวนทางกันนะคะ เข้ากะดึกนะคะ เข้ากะ เขาเรียกว่าไม่ตรงกันนะคะนะอาจจะไม่ค่อยจะ เขาเรียกว่าไม่ค่อยจะมี เวลาให้กันได้ด้วยนะคะ แต่ยังไงก็ยังเป็นความรักที่ดีอยู่นะคะ ส่วนทางด้านของคนที่เป็นโสดนะคะ คนโสดใครบางคนนะคะ ยังโหยหาอดีตอยู่นะคะ เขาเรียกว่ายังไม่ปล่อยวางกับอดีตนะคะ นะ ก็มีนะคะ จะมีคนเข้ามานะคะ แต่เราก็ต้อง เอ่อเปิดใจนะคะ ส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะ ใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะ เลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะ มีเลขหนึ่ง เจ็ด แปด เก้านะคะ หนึ่ง เจ็ด แปด เก้านะคะ ก็จบลงแล้วนะคะ กับคำทำนาย เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ